สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้วันที่หกพฤษภาคม2 5งพนห้าร้อยหกสิเจ็นะคะดูพ่อจ๋าพอจ๋ดูสิว่าพี่หนุ่ยซื้ออะไรมาให้แม่ย้อนหลังวันเกิดนะคะแม่เกิดวันที่สี่พฤษภานะคะไฮ้ย้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่หนุ่ยย้อนหลังวันเกิดเอนวันเกิดย้อนหลังให้แม่เอออาเลยเกอาเอ๊พี่หนุ่ยย้อนหลังวันเกิดให้แม่นะคะอะไรเออยอะไรเออยอะไรเออยดูเรียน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 เดี๋ยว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 

พี่หนุ่ยซื like ้อเค้กมาให้แม่วันเกิดย้อนหลังปกติแม่จะได้หนึงเค้กทุกปีนะคะได้ได้ทุเรียนทุกปีเฉพาะวันเกิดเดาแล้วเอาความหีาย อ้าวพ่อนั่งคู่กับแม่ดิมมนยืนคู่อย่ามานั่งคู่นีูนมันถ่ายกล้องหน้าเออนั่งข้างๆนั่งข้างๆนั่งข้างๆอือ กำลังจะกินข้าวกันเนี่ยนั่งน่เยอก้่นุเออเดี๋ยวพไปกินข้ายงหลังไ้ยออ้เนี้ยเอา้เอามปเอาเออเเยนข้างหลังยาย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you h ไม่ได้ไม่ได้ทุเรียนแทนขนมเค้กวันเกิดย้อนหลังนะคะอ่ากิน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  กินก oh, แบบินก <se> <ers and> <ations> ิน uh กินแม่ข uh ้าวอ่ะแยวกินยข้าวเดี๋ยวกินข้าวจะไมเอายกไปให้ก็ไมกินยาข้าวยกไปเอาเดี๋ยวพ่อจะพ่อจะกินทุเรียนกับข้าวไปก็ค่อเดินไมอเดินตาค่อยเดินจ๊ะเดี๋ยวนะจะเออะ อ่ไปไปไหนไหนตด้องเรียนไปเลยเยใหญ่ก็น่าใหญ่เท่าหน้าเลยอ๋ออาอาือเอาบอกไปเอาพูดว่าพูดว่ ทุเรียนให้ของให้เป็นของขวัญวันเกิดคุณยายให้เป็นทุเรียนให้เป็นของขวัญวันเกิดคุณยายจ้าเอ้ยเอาพิณนาการโดยแม่หนุ่ยใช่ค่ะแม่หนุ่ยเป็นคนจ่ายจ้า น,า,นารอดีใจไหมดีใจไหมเย้ดีใจนแล้ว <laughs>